เสียงดนตรีอันไพเราะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่อยู่คู่กับชาวอีสานมาอย่างยาวนาน คอยสร้างความสนุกสนานครื้นเครงอย่างพิณนี้ จะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามได้ใน สืบสานงานศิลป์เพลงพิณพื้นบ้านค่ะ เรื่องราวของพิณมีองค์ประกอบหลักอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือพิณ ช่างทำพิณ รวมไปถึงคนเล่นพิณค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเราในวันนี้คือกระบวนการทำพิณ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ากว่าจะได้พิณมาแต่ละคันนั้นมีความยากง่ายขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ
จากหลักฐานที่นักโบราณคดีค้นพบนั้นนะคะ เชื่อว่าพิณมีมาตั้งแต่ 2,500 ปีก่อนพุทธกาลค่ะ พิณมาจากภาษาบาลีว่าวีนา เป็นเครื่องดนตรีที่มีสาย มีต้นกำเนิดมาจากสายธนูของนายพราน เมื่อดีดหรือปล่อยลูกธนูจะมีเสียงดังขึ้น จึงมีการประดิษฐ์คิดค้นและวิวัฒนาการมาเป็นพิณในปัจจุบันค่ะ พิณมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นจังหวัดอุบลราชธานีเรียกพิณว่าซุง ชัยภูมิเรียกว่าเต่ง หนองคายเรียกว่าขจับปี แต่ชื่อสามัญที่คนทั่วไปเรียกก็คือพิณนั่นเองค่ะ
คุณตาทำพิณมากี่ปีแล้วคะ
30 ปีแล้วครับ
โอ้โห30 ปีเลยเหรอคะ
ครับ
แล้วจุดเริ่มต้นในการทำพิณเราใช้ไม้อะไรลักษณะแบบไหนคะ
ใช้ลายไม้นะครับ ไม้ขนุนไม้ยางรัก
อ๋อ ไม้ยางรักค่ะ
ครับอยากเคยเห็นไหมรู้จักไม้ยางรักไหมลูก
ยังค่ะ ยังไม่เคยรู้จัก
อยากจะไปดูไหมล่ะต้นมันก็มี
มีเหรอคะ
ครับมีอยู่แถวๆบ้าน
งั้นพาไปดูได้ใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นน้ำเกี้ยงหรือต้นยางรัก เป็นไม้เนื้อสวยมากออกสีแดงคุณภาพดีไม่บิดไม่งอ
เราอายุประมาณเท่าไหร่คะถึงเอามาทำพิณ
ก็คงเป็น80 100
ส่วนไม้ตรงเนี้ยเอาไปทำส่วนไหนของพิณได้บ้างคะ
อ๋อทำตัวพิณเราใช้แก่นของมัน
ค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าต้นยางรักต้นนี้มีขนาดใหญ่ 3 คนโอบได้เลยค่ะ
ไม้ที่ใช้ทำพิณมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ ที่นิยมคือไม้นนทรีไม้ยางรัก และไม้ขนุนค่ะ ไม้ขนุนเป็นไม้เนื้ออ่อน จะให้เสียงที่ทุ้มกังวาน มีน้ำหนักเบาและให้สีเหลือง ไม้นนทรีไม้ยางรัก เป็นไม้เนื้อแน่น จะให้เสียงแหลมใส มีความคงทนกว่าไม้เนื้ออ่อน และให้สีแดงอมน้ำตาลค่ะ ส่วนประกอบหลักๆของพิณมีอยู่ 8 ส่วนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเต้าพิณ คอพิณ หัวพิณ ขั้นแบ่งเสียง หย่อง ลูกบิดขึ้นสาย สายพิณ และปิ๊กค่ะ หลังจากที่ได้ไม้มาแล้วนะคะ เราก็นำไม้มาตากผึ่งลมในที่ร่ม เพื่อไม่ต้องการให้ไม้แข็งเร็วเกินไป เพราะจะทำให้ไม้บิดงอได้ค่ะ เมื่อไม้แห้งดีแล้วก็ใส่ไม้ให้เรียบให้หนาเสมอกัน แล้วนำเลื่อยฉลุไปตามรอยแบบที่วาดไว้ เจาะโพรงกล่องเสียง นำไม้อีกแผ่นใส่กบบางประมาณ 0.5 เซนติเมตร ฉลุเป็นลายเพื่อทำปล่องเสียง มาประกบด้านบนของเต้าพิณ ส่วนพิณไฟฟ้านะคะ ก็จะใช้ contact เป็นตัวรับเสียงและกระจายเสียงค่ะ จากนั้นจึงติด fingerboard ซึ่ง fingerboard ก็คือส่วนของคอพิณที่แบ่งเป็นช่วงหรือสเกลนั่นเองค่ะ แล้วใช้ face ติดคั่นระยะห่างระหว่างสเกลแต่ละช่อง และในการติด face นั้นนะคะ คุณตาบอกว่า face ที่ติดนั้นจะต้องมีระนาบเดียวกัน เพื่อให้ได้เสียงที่ถูกต้องและไม่เกิดเสียงบอดค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการติด face แล้ว ก็เพิ่มรายละเอียดปลีกย่อย ใส่ลายบนตัวพิณ เคลือบด้วยยูรีเทน 2-3 ครั้ง จนรู้สึกว่าผิวของพิณมีสัมผัสที่เรียบลื่นเหมือนกระจก ใส่สายพิณ เทียบเสียง และขาดไม่ได้เลยคือการใส่หัวพิณค่ะ
ตอนนี้มุกก็ได้พิณที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่กว่าที่เราจะได้ยินเสียงพิณที่ไพเราะจากเจ้าพิณตัวนี้นะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าผู้เล่นเขามีการฝึกฝน มีเทคนิคเคล็ดลับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คุณตาสวัสดีค่ะ
หวัดดีลูก
คุณตาเล่นพิณมานานหรือยังคะ
เดี๋ยวนี้65 ปี
แล้วลายคืออะไรคะนี่ที่อยู่
ลายนี่เขาเอิ้นว่า ลายนั่นลายนี่เขาบ่เอิ้นเป็นเพลงนี่มือพิณเอาไปแข่งกันนี่โดยมากมันสิเป็น ลายปูปลาร้าแข่งกันไผได้ลายนี่ถือว่าผู้นั้น บ่แม่นธรรมดา
คุณตาทองใสทับถนนเป็นศิลปินที่มีผลงานโดดเด่นด้านการดีดพิณ จนได้รับการยอมรับให้เป็นปราชญ์แห่งศิลป์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และเป็นศิลปินคนแรกที่ได้นำเครื่องดนตรีอย่างพิณ มาประยุกต์ให้เข้ากับเครื่องดนตรีสากลได้อย่างลงตัวค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าเครื่องดนตรีอย่างพิณนี้ก็มีเสน่ห์ไม่แพ้เครื่องดนตรีชิ้นใดในโลก ทั้งยังบ่งบอกถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมความเป็นอยู่ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พร้อมหรือยังที่เราจะร่วมภูมิใจไปกับพิณ ศิลป์แห่งเสียงเพลง